แล้ววันนี้นะฮะพี่แจ็คเล็กฮะ
ครับ
เราจะพาทุกท่านเนี่ยมารีวิวกันที่สนามราชันอารีนาที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของสนามฮะ
อ่าฮะ
พี่ราชันของเรานี่เอง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ราชัน
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
อ
สวัสดีครับคุณปอครับ
นะฮะ
่า
สวัสดีแจ็คครับ
วันนี้ขออนุญาตรบกวนพี่ราชันพาพวกเราดูสนามหน่อย
ยินดีครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
นะฮะมาดูกันหน่อยว่าที่นี่บรรยากาศเป็นอย่างไรสนามมีกี่สนามเล็กใหญ่อย่างไร
อ่าฮะ
ครับผมสนามของเรานะก็จะมีสนามโดมสนามสนามในร่มนะครับขนาดยี่สิบสองคูณสี่สิบสองเป็นไซส์ไซส์หกคน
ครับ อ่า
นะครับไซส์หกคนแล้วก็สนามที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสนามหญ้าเทียมนะฮะสามสนามสนามเล็กนี่สามสนาม
ครับ
อ่า
ใช่
ครับสามสนามแล้วก็เราสามารถที่จะเอากันให้เปิดเปิดตะข่าย
อ่า
เปิดตะข่ายออกไปได้ครับเปิดตะข่ายแล้วก็เล่นเก้าคนได้ครับคุณปองครับได้เล่นเก้าคนได้
อืม
ก็ใกล้เคียงสนามใหญ่เลย
สบายเลย ครับใช่ครับ
ครับ
เก้าคน
ก็มีลูกค้ามาเช่าสนามใหญ่ก็มีนะครับเราก็เปิดตะข่ายให้เขา
อ่าฮะ
อ๋
อ่
ครับผม
อ
ถ้ากลุ่มที่รวมตัวกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
า
ครับ
นะครับก็เป็นสนามเล็กนะครับ ทุกวันนะครับก็จะมีลูกค้าเข้ามาใช้
อ่า ผมเห็นด้านนู้นด้านนู้นนั่นคืออะไรฮะ
ครับผม เอ่อฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนหญ้าจริงแล้วบางคนนี่มาเล่นสนามบอลเนี่ยบางคนชอบ
ครับ
feel ของหญ้าหญ้าจริงหญ้าจริงอ่ะโอเคหญ้าเทียมเนี่ยไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขาก็เอ่อไปเล่นหญ้าจริงหญ้าจริงก็เราจะมีอยู่สองสนามนะครับสองสนามก็จะเป็นสนามเจ็ดคนที่ใช้ทำการแข่งขันตอนนี้อยู่
feel ยากจริงใช่ไหม
สนามในร่มหนึ่งสนาม
หนึ่งสนามครับ
สนามเขาเรียกว่าสนาม
กลางแจ้งหญ้าเทียมกลางแจ้งสี่สนาม
กลางแจ้งนี่นะอันนี้สี่นะ
สี่สี่
อืม
แบ่งเป็นสามแล้วพอยกนี่ขึ้นลงปุ๊บได้ไปหนึ่งสนาม
สนามใช่ครับ ครับ
อ๋อมีตรงนู้นอีก
ใหญ่
ครับตรงนั้นอีกด้าน
นั่นไงด้านหลังนั่นไง
อ๋อนู่นอีกเหรอ
หลังใช่ครับ ใช่ครับด้านหลัง
E ไงสนาม E ใช่ไหม
สนาม E ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
ครับ
อ๋อแสดงว่ามีแบบเป็น A B C D E
A C D E นี่คือหญ้าเทียมแล้วก็ F G F G คือหญ้าจริง
อ่า อ๋อมี F มี G อีกโอ
ครับ
อ่า
เอ่อปก้ติหญ้าหญ้าจริงจะสวยกว่านี้นะแต่ว่าโดนเรื่องของเมื่อกี้น้ำท่วมไป
ย ครับ อ่
อ๋อ
นะครับน้ำท่วมไปก็เลยหญ้าดูแล้วไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ไม่
า ครับ
อาจจะชมชมพี่ราชันเลยสนามครบเครื่องมาก
ค่อยสวยเท่าไหร่
ใช่
ครับ
คือมีครบอ่ะในร่มก็มี
ใช่
ครับ
กลางแจ้งก็มีหญ้าเทียมก็มีหญ้าจริงก็มีเพราะว่าบางคนเนี่
ครับ ครับ
เออ
ยเขาชอบเตะฟุตบอลแบบกลางแจ้งนะ
ครับ
ครับ
เขาไม่ชอบเตะในร่มนะ
นะ
ครับ
มันก็ได้ feel ได้อารมณ์กว่าไง
ครับ
อืม
เออ
นะฮะแล้วก็ที่นี่บอกเลยว่าที่ราชันอารีนาที่นี่นะฮะที่จอดรถสะดวกสบาย
อ่า
อ่าครับ
นะเห็นไหมโอ้โหที่จอดรถนี่สามารถจะจอดได้เป็นสิบเป็นร้อยคันเลยนะ
ใช่
พื้นที่ใหญ่มากนะพื้นที่ใหญ่มาก
นะฮะ แล้วเขาก็มีเหมือนเป็นร้านค้า
ครับ
นะฮะเนี่ยทุกอย่างมีครบหมดเลยแล้วก็ที่ลงที่นั่งเนี่ยผมบอกว่าโอ้โหใครมาก็สะดวกสบายอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เหมาะจัดกิจกรรมจัดอีวงอีเวนต์ฟุตบอลฟุตบอลนี่เหมาะเลย
อ่าใช่ครับใช่ครับเหมาะครับ
ครับ นะฮะเนี่ยคาราบาวครับเนี่ย
อ่า
เราก็มาจัดกันที่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ดีใจเลยครับคาราบาวครับมาเนี่ย
เดี๋ยวเราให้พี่ราชันพาเดิน
ได้
เออครับครับ
ทัวร์ไปตรงสนามหญ้าจริงซะหน่อยไหม
เออไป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 
อ๋อได้ได้ครับ
ไปให้พี่ราชันพาพาพานำทางไป
ได้ได้ครับได้ครับ
นะฮะเชิญครับ
หน่อย
โอเคครับ
พี่ราชันฮะตอนนี้อยู่ตรงสนามที่เป็นสนามหญ้าจริง
ครับ
F กับ G
F กับ G ใช่ครับสองสนามครับ
อ่า
สนามไซส์เจ็ดคน
นะฮะ นี่คือไซส์เจ็ดคนนะแล้วตอนนี้กำลังเตะกำลังฟาดแข้งกันเลยนะฮะ seven a-side ครับ
ครับ ครับครับใช่ครับ ครับ
อืม
นะหรือว่าคาราบาวครับฟุตบอลเจ็ดคน
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับกิจกรรมนี้ครับ
โอ้ที่แรกได้รับการติดต่อจากทางคาราบาวมาผมตื่นเต้นมากเลยครับว่าเอ่อจะได้จัดบอลที่
ครับ
ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะ
ใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้ครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากก็เตรียมพร้อมทีแรกเนี่ยผมก็เตรียมเรื่องของสนามหญ้าเทียมไว้นะ
อืม ครับ
ไม่คิดว่าจะได้ใช้สนามตรงนี้ก็เลยได้เตรียมความพร้อม
อ่า
สองสามวันเอง
อ่า
นะครับไม่งั้นหญ้าอาจจะสวยสวยกว่านี้เยอะ
อ่า
นะครับ
แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะ
โอ้ก็โอเคแล้วพี่ยอด
ครับ
ถือว่าสนาม
เยี่ยมแล้ว
ครับ
ดีเลยนะฮะอ่ะโปรโมชั่นสนามราชันหน่อยฮะพี่ราชันฮะ
โอเคครับเรื่องเรื่องของสนามตอนนี้เนี่ยจริงๆบุฟเฟ่ต์นี่ผมผมไม่ได้คิดเองนะ
อ่า
มีเด็กที่เขาเขาเข้ามามาสนามแล้วเขามาบอกว่าโค้ชเอครับเอ่อทำไมสนามไม่ไม่จัดแบบเอ่อบุฟเฟ่ต์บ้างบุฟเฟ่ต์เป็นยังไงผมก็เลยถามเด็ก
อืม
ลูกค้าแนะนำเรา
อ่า
ลูกค้าบอกเราเราก็เรียนรู้จากลูกค้าโอเคอ๋อเขามีความต้องการแบบนี้
ครับ
ครับผมก็เลยจัดบุฟเฟ่ต์ให้บุฟเฟ่ต์ก็คือจ่ายเงินคนละหกสิบบาทรับน้ำดื่มใช่ครับ
หัวละ อ่า
เขาจะเข้ามาเล่นตอนไหนก็ได้เขาเข้ามาเล่นตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นจนถึงอ่าสี่ทุ่ม
อืม
บางทีเนี่ยลูกค้านะครับเขามีเขารวมกลุ่มกันเป็นทีมไม่ได้เข้ามาสองคน
อ่า
เขาจะเตะบอลมากแต่ไม่รู้ว่าจะไปเล่นเล่นที่ไหนเล่นกับใคร
อ่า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 
ไม่รู้จะจองยังไงเขาก็เลยมาลักษณะว่าโอเคเข้ามาบุฟเฟ่ต์อุ้ยถ้าบุฟเฟ่ต์เนี่ย
อ่ามาจ่ายเป็นหัวไปรวมกับทีมอื่นที่มาไม่ครบบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับอันอันนี้ก็คือมาเล่นได้ก็ช่วยในกลุ่มกลุ่มที่เขาเล่นลักษณะ เป็นทีมไม่เยอะสองสามคนสี่คนเข้ามาไม่ไม่ครบทีมก็ไปเล่นได้อย่างเงี้ยครับเป็นกิจกรรม
อืม เอออันนี้ดีนะอันนี้ดีนะ
เออนี่ดีนะนี่ดีนะไอ
ครับ
อันนี้ดีนะอันนี้ดี
เดียดีนะ
ลูกค้าบอกเรา <laughs> ใช่
ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยซ้ำ
อ่า
ลูกค้าลูกค้าบอกครับตรงนี้ลูกค้าบอกเราครับครับ
ครับ
อืม
ค่อนข้างโอเคเลยครับทีนี้บุฟเฟ่ครับ
อ่า
แล้วก็นอกจากเห็นพี่ราชันบอกว่าก็จะมีการจัดกิจกรรม
ใช่ครับ
ทุกเดือนตั้งแต่บอลเยาวชนจนมาถึงบอลผู้ใหญ่ด้วย
อ๋อใช่ ใช่ใช่ครับตั้งแต่รุ่นเล็กเลยแปดแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก แล้วก็ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ประชาชนครับ
นะเรียกว่าคนไหนนะฮะถ้าเกิดมาที่อุบลราชธานีนะฝากสนามนี้ไว้เลย
ครับ โอ้ขอบคุณมากเลย
ราชันอารีนา
โอ้โห
ราชันฟุตบอลอะคาเดมี
นี่
่
นี่อ่า
อ่าสุดยอดสุดยอดวันนี้ขอบคุณพี่ราชัน
<laughs> ครับผมขอบ
ขอบคุณ
ด้วย
ขอบคุณ
มากพี่ราชัน
ขอบคุณมากๆ
คุณปอนขอบคุณพี่แจ็คกี้มากครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากมาก
ผมครับครับครับผมครับ
ครับผม